PetchPanTra มีผู้ติดตามครบ ห้าพัน subscriber เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ดีใจมากๆเลยนะคะทุกคนต้องบอกกันว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ ตอนทำแรกๆนะคะ ให้คนติดตามให้เพื่อนให้ลูกน้อง ให้แบบลูกค้าติดตามนะคะทำยังไงก็ไม่ครบ หนึ่งพัน นะคะ แต่มาวันนี้นะคะ ปรากฏว่าคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของเรามากยิ่งขึ้น คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะขอบคุณนะคะ แล้วก็ตอบแทน follower ทั้งหลายของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งในท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีการแจกของรางวัลนะคะ เป็นของขวัญจาก PetchPanTra นะคะ เป็นจิวเวลรี่สวยๆจาก PetchPanTra ด้วย ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ถึงท้ายคลิปด้วยนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมา ดีใจมากๆเลย จุดประสงค์ที่ทำ YouTube ตอนแรกนะคะเคก็คิดว่าทำขึ้นมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะตอบคำถามกับลูกค้าที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องเพชรอะไรต่างๆ นานา ซีเพชร ซี แซด เป็นยังไงเพชร ซี วี ดี ยังไงนะคะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการตลาดให้กับตัวแทนจำหน่ายของเราแบบ ในเมื่อเขาถามมาแล้วเราก็ตอบให้ไปในคลิปนี้เลยดีกว่าเค้กเนี่ยเรียนจบทางด้าน Marketing แล้วก็ถนัดทางด้าน Marketing Branding ด้วยก็เลยมีการตอบคำถามพูดคุยกันในคลิปไปเลย ปรากฏว่า feedback ดีมากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเค้กก็เลยมองว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ที่เราผ่านมาค่ะ วิธีคิดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการที่เราลงมือทำอะไรบางอย่างอีก เค้กก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นความคิดหรือเป็นไอเดียที่ดีจากประสบการณ์ของหญิงสาวเลยวัยกลางคนมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเอาประสบการณ์ดีๆเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆน้องๆ หรือว่าพี่ๆก็ได้เช่นเดียวกันในคลิปนี้ไม่ติดเลยนะคะ ใครที่ติดตามก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกันมาประมาณนึงเนาะอาจจะชอบแบบความคิดหรือว่าอาจจะชอบไลฟ์สไตล์มีความคิด attitude เดียวกันค่ะ และที่สำคัญค่ะ คนที่ติดตามเราเนี่ยค่อนข้างคุณภาพมากๆเลยเคก็รู้เลยว่าหลายๆคนที่ติดตามมาบางคนก็ add ไลน์ Official เข้ามานะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษ ซึ่งเค้กก็อยากจะมีของขวัญพิเศษให้กับทุกคนด้วยนะคะ ก็คือสร้อยจี้ชิ้นนี้นั่นเองนะคะ เป็นจี้รุ่น Yellow Pendant ของ PetchPanTra นะคะ ซึ่งเค้กมอบให้เป็นเครื่องประดับจี้ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานหรือว่าการใส่นั่นเองนะคะ มีมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วก็บอกได้เลยว่าใครใส่ก็สวยนะคะ จี้เส้นนี้มอบไปกับสร้อยคอ สิบหก นิ้วด้วยนะคะ ใส่แล้วก็คือจะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็สามารถใส่แบบติดคอหรือว่าห้อยลงมาให้ยาวกว่านี้นึงก็ได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะได้สร้อยตัวนี้นะคะ กติกาก็คือง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่กด subscribe นะคะ กดติดตามช่องนี้นะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์อีโมจิอะไรก็ได้น่ารักน่ารักมานะคะค่ะเค้กแจกทั้งหมด สาม รางวัลนะคะ เส้นละมูลค่า สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนใครที่ได้นะคะ เค้กก็จะแท็กชื่อเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาติดต่อกันหลังไมค์นะคะ เพื่อที่จะรับของรางวัลได้เลย แจกทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามก็หวังว่าจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนชอบแล้วก็มีคนติดตามนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้ฟังคลิปอะไรแบบไหน หรือว่าอยากจะรู้ไอเดีย ความรู้อะไรเกี่ยวกับจิวเวลรี่หรือว่าความรู้ไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะ เค้กก็จะได้เอาคอมเมนต์นะคะไปปรับปรุงแล้วก็ทำคลิปอื่นๆที่ดีๆขึ้นมาอีกนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดีใจมากๆเลย ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ บางคนบอกว่าอุ้ยเขาต้องมีแบบล้าน sub แสน sub คือเราต้องยอมรับก่อนว่าเค้กก็ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ไม่ใช่คนดังอะไรมากมาย คือเราก็แบบอายุเยอะแล้วด้วยเนาะ แล้วเราก็ทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องความรู้มากๆแบบมันเป็นคลิปที่ต้องบอกว่าคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อยากฟัง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นคลิปที่ entertain หรือว่าสนุกสนานอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงช่องให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ได้ในคลิปดีๆคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ